สวัสดีค่ะภูพิค เมืองหละปูนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวเล็กๆของเรานะคะ วันนี้เรามีสูตรมาร์กหน้าด้วยน้ำนมค่ะ สูตรนี้เร่งผิวให้ขาวไวทันใจเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันในคลิปค่ะ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องภูพิค เมืองหละปูนนะคะ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องภูพิตาลปูนด้วยเจ้า
มาร์กหน้าด้วยนมสดของเราในวันนี้นะคะ เราจะใช้นมสดชนิดจืดค่ะ ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ในนมสดนะคะจะปรับผิวให้กระจ่างใส เนื่องจากว่าในนมนะคะ จะมีกรดแลคติกที่จะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ทำให้ผิวกระจ่างใสค่ะ และยังจะช่วยฟื้นฟูผิวจากการไหม้แดด หรือว่าระคายเคืองจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ ในสูตรนี้นะคะ เราก็จะใช้นมสดอยู่สองช้อนโต๊ะค่ะ เราก็เทนมสดใส่ลงไปในชามผสมเลยนะคะ กะกะเอาค่ะว่าประมาณสองช้อนโต๊ะ ต่อไปเราก็ใส่น้ำผึ้งลงไปอีกหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำผึ้งมีประโยชน์ต่อผิวมากมายเลยนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ แน่นอนเลยนะคะ ก็จะช่วยเรื่องริ้วรอยอยู่แล้วนะคะ แล้วยังช่วยฟื้นฟูผิวหลังโดนแดดนะคะ ช่วยให้ผิวชุ่มชื้น แล้วก็ไม่แห้งแตกเป็นขุยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็คนส่วนผสมทั้งสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะเติมวิตามินซีลงไปนะคะ โดยการบีบมะนาวลงไปเล็กน้อยค่ะ ในมะนาวนะคะ มีวิตามินซีที่สูงค่ะ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ มีคุณสมบัติเป็น whitening ค่ะ จึงช่วยให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เมื่อเราคนจนเข้ากันนะคะ ก็พร้อมใช้แล้วค่ะ วิธีใช้นะคะ เราจะทามาร์คของเราลงบนใบหน้าเลยก็ได้นะคะ โดยการใช้แปรง ใช้สำลีแผ่นแบบนี้นะคะ หรือว่าจะใช้มาร์กนะคะ ที่เราซื้อมาแบบเป็นเม็ดๆค่ะ นำไปแช่ลงไปแล้วก็มามาร์กได้เลยนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีแล้วก็ล้างออกค่ะ สูตรนี้แนะนำให้ใช้ตอนเย็นนะคะ เพราะว่าเราใช้วิตามินซีนะคะ ผิวจะไวต่อแสงนิดหน่อยค่ะ และหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จนะคะ เราก็ตามด้วยมอยส์เจอไรเซอร์หรือว่า night cream ได้เลยนะคะ มาร์กสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำ สองถึงสาม ครั้งต่อสัปดาห์ค่ะ ผิวจะกระจ่างใสนะคะ ขาวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ และถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆนะคะ เม้นมาบอกกันได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองทำดูนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ